ทริปเที่ยวพม่าเช้านี้เรามาดูที่เมืองมัณฑะเลย์เป็นพระราชวังไม้สักเก่าแก่ แกะสลักอย่างสวยงามค่ะ นี่คือผนังของพระราชวังแกะสลักลวดลายงดงาม ภายในพระราชวังเสาไม้สักสูง มีการแกะสลักสวยงาม แม้แต่เพดานก็มีการแกะสลักงดงามแบบนี้ค่ะ เดินเลยจากพระราชวังมานิดนึง เป็นสถานที่พระมหากษัตริย์จัดไว้สำหรับให้พระภิกษุได้มาสวดมนต์ที่นี่ค่ะ ภายในเป็นห้องโถงกว้างใหญ่บรรจุคนได้มาก นั่งรถบัสเลยมาจะเป็นพระราชวังมัณฑะเลย์ค่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าชมข้างในกันนะคะ ที่นี่เป็นที่ประทับของมหากษัตริย์ทีป้อ พระมหากษัตริย์องค์สุดท้ายของพม่า ด้านข้างพระราชวังจะมีอาคารน้อยใหญ่เป็นหมู่ เป็นที่ประทับของลูกหลานค่ะ มีชาวพม่ามาถ่ายพรีเวดดิ้งด้วยเก็บรูปมาฝากนะคะ